อืม แดงเอาแลกกันเหรอ
สวัสดีนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนป๊าป๊า หาด
หาดนางหาดนางรองครับ
ค่ะอำเภอสัตหีบนะคะ วันนี้เรามานอนกันที่หาดนางรองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูที่พักนะ เราแวะให้เด็กมาระบายสีนะคะ
นี่
นี่น้องตาวชอบไหมคะ
มาทำ มาทำแขนสีชมพูนะ เฮ้ยหมูสีชมพูนะตาว
ที่หาดนางรองนะคะ นี่มีร้าน อย่างนี้ด้วย
หมูสีชมพูนะ
นี่ มีที่นั่งระบายสีสำหรับเด็กๆด้วยนะ
นี่ชอบมากเลยค่ะ
อะไรนะคะ
ชอบมากเลยค่ะแม่ค่ะ
อ๋อ <laughs>
ล้างน้ำอีกแล้วล้างน้ำอีกแล้วเหรอ ก็เป็นผลงานของน้องตาวสวยไหม
สวยมากเลยหมูจุด
สวยไหม
หมูจุด โอ้โห เธอเก่งน้องแพรวาตบมือด้วย น้องตาวชอบไหมคะ ฮะ ชอบไหมคะ น้องตาวชอบไหมคะ ตาวชอบไหมคะลูก อ๋อ
เฮ้ยหมา
วันนี้นะคะ เราจะพักกันที่ศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตข้าราชการกองทัพเรือนะคะ วันนี้เราจองมาในวันธรรมดาคืนละ หนึ่งพัน บาท นี่นะคะ นี่ พอเดินเข้ามานะคะ เคาน์เตอร์ก็อยู่ตรงด้านนี้ ฝั่งนู้นก็จะเดิน ไปทะเลได้นะคะ ที่นี้ไม่ต้องห่วงนะคะ มีลิฟต์ ว่าเราอยู่ชั้นอะไรป๊าป๊า
ชั้นหนึ่ง
ชั้นสี่
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งกำลังจะขึ้นไปชั้นสี่
มีลิฟต์ให้นะคะ ไม่ต้องห่วง อันนี้ก็เป็นห้องพักนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดห้องพักกันดู จ้าเอ น้องตาว เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำ
เด้ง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 
ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆให้ มีโซฟา แล้วก็นี
ตรงนู้นเหรอ่ เฮ้ย
เตียงนอนสองเตียงนะคะ
เอาไปอยู่ตรงนู้นเหรอ ตามไปตรงนู้นสิ
โอ้โห น้องตาวชอบไหมคะ ไหนน้องตาวชอบไหมคะ น้องตาว
เด้งเด้งเด้ง
ดึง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 
ตามไปตรงนู้นเหรอ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวตาหล่น
ก็ถ้าเปิดม่านมาจะเป็น ห้องทุกห้องจะเห็นวิวทะเลนะคะ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของทางรีสอร์ทนะคะ นี่ ติดริมทะเลเลย อุ้ยมีนางแบบตัวน้อยเดินผ่านด้วย บ๊ายบาย น้องตาว อ่า แพนให้ดูนะคะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันที่
ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะ
ที่ร้านข้าวสิ
<laughs> ที่ห้องอาหารสโมสรหาดนางรองนะคะ อยู่ติดทะเลเลย บรรยากาศร้าน ริมหาดเลย นี่คะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำที่น้องตาวเล่น นี่นะคะเป็นห้องอาหารของหาดนางรองเนาะ อยู่ติดทะเลแบบนี้เลย ติดกับที่พักของเรานะคะ เมนูอาหารเนาะ ก็ประมาณนี้ หมูกระทะ ริมทะเล หมูกระทะ ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรากินหมูกระทะกันนะคะ
อ่ะลบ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 
หมูกระทะสองเตา
โหเดินถอยหลังเดินถอยหลัง โอ้โหเดินถอยหลัง โอ้โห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  อ่ะป๊าป๊าหายไปไหนตาป๊าป๊าอยู่นี่ มานี่แล้ว มาวิ่งมาวิ่งมาหาป๊าป๊าเร็ว เต้นเต้นยังไงลูกเต้นเต้นเอาแรงตึงตึงตะลึงตะลึงตึงตึงตึ๊กตึ๊กตึงตะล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 ึงตึงตึงตึ๊กตึงตึงตะลึงตะลึง เว้ย เว้ย ไหนป๊าป๊าดูที่เปิดแล้วอย่าเอามือพาดปาก เออจุ่มน้ำน้ำน้ำค่ะ ไหน <laughs> อ่ะหนึ่งดาวหนึ่งสองสามยิ้มหวาน
เรามาดูศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลไทยนะคะ ถ้าจำไม่ผิด เต่าอยากนั่งแตงโมใช่ไหมคะ น้องเต่านั่งอะไรลูก โม
และอันนี้อะไร
โอ
นี่พอ้เข้ามาทางเข้านะคะก็จะมาเจอเต่าสตาฟเอาไว้ตรงนี้ สี่ตัว
เต่า
เอาอะไรกันไป อ่า มาแสดงอะไรให้ดู
น้องเต่านี่อะไรคะ ไข่ ไข่
ไข่อะไรลูก
ไข่อะไรอันนี้ไข่อะไร
ไข่เต่า
ไข่อะไรลูก
ไข่อะไรลูก
เต่า น้องเต่านับสิคะมีกี่ตัว เต่านับสิคะมีกี่ตัว หนึ่ง อุ้ย เต่า
นี่ ตัวใหญ่ด้วย โอ้ อันนี้เต่าอะไรลูกเต่าอะไรรู้ไหม เห็นไหมลูกเขาว่ายน้ำกันเต็มหมดเลย
โอ้ โอ้
โอ้โห เข้ามาเข้ามาใกล้ๆ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะน้องตากลับแล้วนะคะ
บ๊ายบายเต่าก่อนค่ะ
ไป <laughs> ไหนไหนได้เต่าเหรอไหนไหนให้แม่ดูก่อนไหนได้เต่ามาน่ะ น้องตาได้เต่ากลับบ้านด้วยค่ะ
บ๊ายบายแม่
เต่า <laughs> อ่ะบ๊ายบายน้องตาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บายน้องตาบ๊ายบาย <laughs>